PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะคะ เรื่อง Neuromorphic Computing คือการสร้างฮาร์ดแวร์เนี่ย มันเหมือนแค่ครึ่งทางเองนะคะ
ใช่ครับ เหมือนมีตัวเครื่องแต่ยังไม่ได้ลงโปรแกรม
ใช่ค่ะ อีกครึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือซอฟต์แวร์กับอัลกอริทึมที่จะทำให้ชิปพวกนี้มันเอ่อคิดหรือเรียนรู้ได้จริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
จากข้อมูลที่เราหามานะครับ
ครับผมเราจะดูกันตั้งแต่เครื่องมือที่ใช้พัฒนา ไปจนถึงว่า เอ๊ะ แล้วมันต่างจากการเขียนโปรแกรมแบบเดิมๆยังไงบ้าง
แล้วก็แน่นอนความท้าทายต่างๆ ที่มีอยู่ด้วยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากให้เข้าใจว่าเขาทำให้ชิปพวกนี้ทำงานกันยังไง แล้วอุปสรรคมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับผมเริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มที่เครื่องมือเลยค่ะ ได้ยินมาว่าการเขียนโค้ดให้ชิป Neuromorphic โดยตรงแบบระดับล่างๆเลยเนี่ย มันซับซ้อนมาก เหมือนเขียน Assembly สมัยก่อนเลยจริงไหมคะ
ไม่ผิดเลยค่ะ ซับซ้อนจริง ๆ แต่โชคดีคือมันก็มีเอ่อ frameworks หรือพวก library เข้ามาช่วยให้ง่ายขึ้นเยอะ
เหมือนมีตัวช่วยแปลภาษาให้เราคุยกับชิปได้ง่ายขึ้น ประมาณนั้นเลยครับ ตัวเด่นๆ ตอนนี้ก็มีอย่าง Lava ของ Intel อันนี้เป็น Open Source นะครับ เขาเน้นสร้างสิ่งที่เรียกว่า Spiking Neural Networks หรือ เอส เอ็น เอส
เอส เอ็น เอส นี่คือที่พยายามเลียนแบบการทำงานของเซลล์ประสาทจริง ๆ ใช่ไหมคะ ที่ส่งสัญญาณเป็น spike
ใช่ครับใช่ ตัว Lava เนี่ยเขาออกแบบมาให้ค่อนข้างยืดหยุ่น แล้วก็พยายามจะเชื่อมกับเครื่องมือ เอ ไอ เดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันด้วย
มีตัวอย่างไหมคะว่าเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
นี่ครับ อย่างการใช้ลาวาจำลองการทำงานของระบบการได้ยินของมนุษย์ บนชิป Loihi ของ Intel เองเลย อันนี้ทำให้ประมวลผลเสียงได้เร็ว แต่ว่าเอ่อกินไฟน้อยมาก
โห น่าสนใจมากค่ะ เหมือนหูฟังอัจฉริยะที่ไม่ต้องชาร์จบ่อย
ๆ ครับ แล้วก็มีอีกตัวที่น่าสนใจคือ Nengo จาก University of Waterloo อันนี้ก็จะเน้นไปที่การสร้างโมเดลระดับที่เอ่อนำมาทำสูงขึ้นมาหน่อย High Level Abstraction ทำให้เราสร้างโครงข่ายขนาดใหญ่ หรือจำลองพฤติกรรมที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น
ๆ อย่างเช่น ควบคุมหุ่นยนต์ให้เรียนรู้การทรงตัวเองอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ทำนองนั้นเลย รองรับฮาร์ดแวร์ได้หลายแบบด้วย ไม่จำกัดแค่ของค่ายใดค่ายหนึ่ง
โอเคค่ะ งั้นขอถามต่อนิดนึงนะคะ ปกติเราก็มี Deep Learning หรือ เอ เอ็น เอ็น ที่เก่งมาก ๆ อยู่แล้ว ทำไมเราต้องพยายามแปลงโมเดลพวกนี้ให้เป็น เอส เอ็น เอ็น ด้วยล่ะคะ มันดูเพิ่มขั้นตอนจัง
เป็นคำถามที่ดีครับ คือเหตุผลหลักๆ เลยนะครับ คือเรื่องพลังงาน
อ๋อ พลังงาน
ใช่ครับ เอ เอ็น เอ็น เนี่ยเก่งจริง แต่ก็กินพลังงานเยอะมากเวลาทำงาน ทีนี้ถ้าเราเอาโมเดล เอ เอ็น เอ็น ที่เรา train มาอย่างดีแล้วเนี่ย มาแปลงให้มันรันบนฮาร์ดแวร์ Neuromorphic ที่เป็น เอส เอ็น เอ็น ได้ มันจะประหยัดพลังงานลงไปได้แบบมหาศาลเลยครับ
เหมือนเอาสมองของซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาย่อส่วนให้ใช้พลังงานน้อยลงมาก
ประมาณนั้นเลยครับทำให้เอาไปใช้กับพวกอุปกรณ์ Edge หรืออุปกรณ์พกพาที่แบตเตอรี่จำกัดได้
ๆ แล้ววิธีการแปลงล่ะคะทำยังไง
วิธีที่นิยมกันมาก ๆ เรียกว่า rate coding ครับ คือเราจะแปลงค่า activation หรือค่าความแรงของสัญญาณใน เอ เอ็น เอ็น เนี่ย ให้กลายเป็นอัตราหรือความถี่ในการยิง spike ของ เอส เอ็น เอ็น
อ๋อ สัญญาณแรงก็ยิงทีที สัญญาณเบาก็ยิงห่าง
ใช่ครับ แบบนั้นเลย แต่ก็ต้องยอมรับว่าการแปลงแบบนี้เอ่อมันก็อาจจะทำให้ความแม่นยำลดลงไปบ้าง หรืออาจจะใช้เวลาประมวลผลนานขึ้นนิดหน่อย
ๆ มี accuracy drop บ้าง
ใช่ครับ เหมือนเราแปลภาษาความหมายมันอาจจะเพี้ยนไปนิด ๆ ได้ เครื่องมือที่ใช้แปลงก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อย ๆ ครับ ยังไม่สมบูรณ์แบบเสียทีเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นมาถึงเรื่องการเขียนโปรแกรมโดยตรงสำหรับ Neuromorphic เลย อันนี้มันต่างจากที่เราเขียน Python เขียน Java กันยังไงบ้างคะ ไม่ใช่แค่เขียนคำสั่งเรียงๆกันไปใช่ไหม
ต่างกันเยอะเลยครับ มันไม่ใช่การเขียนโปรแกรมตามลำดับขั้นตอนแบบเดิมๆ แต่เหมือนเป็นการออกแบบเครือข่ายมากกว่า
ออกแบบเครือข่าย
ครับ เราต้องกำหนดคุณสมบัติของ neuron แต่ละตัว กำหนดว่า synapse หรือจุดเชื่อมต่อเนี่ย มันจะเชื่อมกันยังไง มีน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วที่สำคัญมากๆ คือต้องใส่กฎการเรียนรู้ learning rules เข้าไปด้วย
กฎการเรียนรู้ เช่น เอส ที ดี พี ที่เคยได้ยินมา
ใช่เลยครับ ถ้าฮาร์ดแวร์รองรับนะ เอส ที ที พี Spike Timing Dependent Plasticity เนี่ย มันเลียนแบบกลไกในสมองเลย คือถ้า neuron สองตัวมันยิง spike ในเวลาใกล้ ๆ กัน การเชื่อมต่อระหว่างกันก็จะแข็งแรงขึ้น เครือข่ายมันเลยปรับตัวเองได้จากข้อมูลที่เข้ามาเรื่อย
โห เหมือนเราไม่ได้เขียนโปรแกรมสั่งงานตรงๆ แต่เรากำลังสร้างกฎให้สมองกลเล็กๆนี้มันเรียนรู้เอง
ๆ ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องคำนึงถึงการประมวลผลที่เป็นแบบ event driven ด้วยนะ
Event driven หมายถึงยังไงคะ
คือระบบมันจะทำงานหรือ neuron จะยิง spike ก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์หรือมี spike วิ่งเข้ามาเท่านั้น ถ้าไม่มีอะไรเข้ามามันก็อยู่นิ่ง ๆ ไม่ใช้พลังงาน
อ๋อ ไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่ทำงานตลอดเวลา
ใช่ครับ นี่แหละคือหัวใจของความประหยัดพลังงานเลย ลองนึกภาพหุ่นยนต์หลบสิ่งกีดขวาง เราไม่ได้เขียนโค้ดว่าถ้าเจอของข้างหน้าให้เลี้ยวซ้ายอะไรแบบนั้น แต่เราออกแบบเครือข่าย เอส เอ็น เอ็น ให้มันรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์ ซึ่งอาจจะมาในรูป spike แล้วเครือข่ายเนี้ยมันเรียนรู้ที่จะส่ง spike ไปสั่งมอเตอร์ให้หลบหลีกเอง
ฟังดูมีศักยภาพสูงมาก ๆ เลยค่ะ แต่ทำไมเรายังไม่ค่อยเห็นมันถูกนำมาใช้ในวงกว้างเท่าไหร่คะ ทั้งที่ดูเหมือนจะดีมาก
นั่นสิครับ คือมันยังมีเอ่อความท้าทายใหญ่ ๆ อยู่หลายด้านเลยครับ เปรียบไปก็เหมือนยุคแรก ๆ ของคอมพิวเตอร์เลย
มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือเรื่องแพลตฟอร์มกับเครื่องมือที่ยังไม่สมบูรณ์ครับ ฮาร์ดแวร์แต่ละเจ้าก็ยังไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ยังขาดมาตรฐานกลางทำให้ซอฟต์แวร์อย่าง Lava หรือ Nerungo ถึงแม้จะดี แต่ก็ยังใหม่ Ecosystem โดยรวมยังไม่กว้างขวางเหมือนฝั่ง เอ ไอ เดิมๆ การ debug หรือหาข้อผิดพลาดก็ซับซ้อนกว่ามาก
เหมือนต่างคนต่างทำยังไม่เชื่อมกันดีพอ
ใช่ครับ อย่างที่สองคือต้องคิดค้นอัลกอริทึมใหม่ๆ ที่เหมาะกับการทำงานแบบ Event Driven จริง ๆ และต้องทำงานได้ดีภายใต้ข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์ด้วย ทั้งเรื่องหน่วยความจำ พลังงาน
อัลกอริทึมการเรียนรู้ของ เอส เอ็น เอ็น เองก็ยังสู้ backpropagation ของ เอ เอ็น เอ็น ไม่ได้ในงานซับซ้อนมาก ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะ แล้วก็เรื่องการแปลงข้อมูลจากโลกจริง เช่นภาพ เสียง ให้กลายเป็น spikes ที่มีความหมายและมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็ยังเป็นโจทย์ที่ท้าทายอยู่ครับ
แล้วเรื่องคนล่ะคะ น่าจะหาคนทำยากน่าดู
อันนั้นคือความท้าทายสุดท้ายเลยครับ ขาดแคลนบุคลากรจริง ๆ งานด้านนี้มันต้องการคนที่มีความรู้แบบสหสาขาวิชามาก ๆ คือต้องรู้ทั้งคอมพิวเตอร์ วิศวะไฟฟ้า ประสาทวิทยา คณิตศาสตร์
โห หาครบแบบนี้ยากเลยนะคะ
ยากมากครับ และคนที่คุ้นเคยกับการเขียนโปรแกรมแบบเดิมๆ ก็ต้องปรับ mindset เยอะมากกว่าจะคิดแบบ neuromorphic ได้ บริษัทต่างๆ ก็เลยอาจจะหาคนมาทำโปรเจกต์ด้านนี้ได้ค่อนข้างยากครับ
สรุปก็คือ แม้จะมีกำแพงใหญ่ ๆ ทั้งเรื่องเครื่องมืออัลกอริทึมแล้วก็เรื่องคน แต่ก็ยังเห็นความก้าวหน้าเรื่อย ๆ นะคะ แล้วก็เริ่มมีอุตสาหกรรมให้ความสนใจมากขึ้น
แน่นอนครับ ศักยภาพมันสูงมากจริง ๆ การที่เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงเนี่ยแหละ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกพลังของเทคโนโลยีนี้ออกมา
เทคโนโลยี Neuromorphic เนี่ยมันพร้อมใช้งานเต็มรูปแบบแล้วจริง ๆ คิดว่าการประมวลผลอะไรในชีวิตประจำวันของเราที่น่าจะเปลี่ยนไปมากที่สุดเพราะการทำงานที่เลียนแบบสมองแบบนี้